สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่เจพี่หยงนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวพี่เจพี่หยงจะพาไปดูเกมงานวัดกันนะครับ ก็คลิปนี้พี่เจจะมาทดสอบความดังของพี่เจนะครับ <laughs> ไม่รู้จะดังหรือเปล่าจะมีคนรู้จักหรือเปล่านะครับก็พี่เจลง TikTok คนก็เริ่มรู้จักใน TikTok แล้วนะครับแล้วก็ในช่อง YouTube นี่ทำมาจะปีหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปลองสำรวจดูว่ามีใครรู้จักพี่เจบ้างนะครับ
เราจะมาโซนปาโป่งนะคะโซนที่เขาเล่นปาโป่งเล่นเกมต่างๆเนาะ
ถ้าไปถามแถวสยามคงไม่รู้จักพี่เจก็ต้องถามในงานปาโป่งนี่แหละในงานวัดนะครับนะถ้าเกิดว่าใครรู้จักพี่เจพี่เจมีของรางวัลครับจะแจกนี้ให้ครับ
ว้าว อันนี้รู้จักนะคะ
แจกแบทแมนนะครับแต่ถ้าเกิดใคร รู้จักพี่เจแล้วกดติดตามด้วยนะครับพี่เจจะให้ตัวนี้เลย พี่หยงลองเทียบแบทแมนกับหมีภูหน่อย
อันนี้นะคะก็อันนี้คือในงานนี้นะถ้าเกิดว่างานหน้านะคะน้องๆคนไหนก็ ดูแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมแบบนี้เรื่อยๆนะคะ
ถ้าเจอใครเดี๋ยวพี่เจก็จะแจกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีใครรู้จักกับพี่เจบ้างนะครับ
ใช่ อาจจะไม่มีใครรู้ก็ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปถามดูกันครับผมครับ
ไปเลยค่ะพี่เจกำลังมองหานะคะก็จะดูจากร้านที่เขาปาโป่งนะคะเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่า หลายคนก็อาจจะเคยดูมาแล้วแล้วก็มาปาเนาะ เราไปถามดูนะคะ
เดี๋ยวพี่เจว่าพี่เจจะไปถามคนที่ถือตุ๊กตาดีกว่าเพราะคนที่ถือตุ๊กตาเนี่ยคือคนที่เล่นได้แล้วนะครับดูว่าเขาจะรู้จักพี่เจหรือเปล่านะครับไปดูครับ ปาโป่งพี่เดี๋ยวผมให้ตุ๊กตาพี่ตอบคำถามให้ผมข้อหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่คนไทย
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ ไม่ใช่คนไทย มีน้องสองตัวนะตอบคำถามให้ถูกข้อเดียวพอน้องรู้จักพี่ปะ ไม่รู้จักนะโอเคงั้นไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่คนถามว่า
ไม่รู้จัก พี่โทษนะถามนิดนึงผมมีตุ๊กตาจะให้แต่เดี๋ยวพี่ช่วยตอบคำถามคำถามหนึ่งพี่รู้จักผมไหม ไม่รู้จักนะขอบคุณมากครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอีกแล้ว
โอเค
นี่เขามีตุ๊กตาเยอะเดี๋ยวลองถามดูครับ พี่โทษนะผมมีตุ๊กตาจะให้อะครับแต่ว่ารบกวนถามนิดนึงผมถ่ายรายการอยู่ พี่เดี๋ยวถามนิดนึง ถ้าพี่ตอบถูกผมให้พี่รู้จักผมไหม
เขาไม่คุย ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยนะโอเคงั้นขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จักอีกแล้ว เดี๋ยวลองถามดู
โอเค
โทษถามนิดนึงครับ ผมมีของจะให้ เนี่ยสองอย่างแต่ว่ารบกวนพี่ตอบคำถามข้อเดียว พี่รู้จักผมไหมครับ รู้จัก รู้จักนะขอบคุณมากครับพี่ครับ
บอกพี่เขาว่าทำช่อง YouTube อยู่
ทำช่อง YouTube อยู่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้จักพี่เจเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็ หลังจาก ถามมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครรู้จักเลย
ค่ะ
พอเยี่ยมมากๆ
ก็เดี๋ยวรอนะคะ น้องๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ให้มีคนยอด sub เยอะๆกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำคอนเทนต์แบบนี้อีกรอบนึงเนาะว่าจะมีคนรู้จักพี่เจหรือเปล่านะคะ
ครับผม จ้าโอ้พี่เจเสียใจมากเลย
เอออย่าเสียใจเลย
อะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย